องคปท พี่น้องสปปส พี่น้องกองทัพธรรมค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องนะคะที่ดูรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้นะคะอยากจะเรียนว่า แต่ละครั้งที่ได้มาที่เวทีแห่งนี้นะคะจะเห็นว่าพี่น้องเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งเลยค่ะ นะคะ นี่คือ เลือดนักสู้ เลือดนักสู้นะคะที่ปรากฏอยู่ที่นี้แห่งนี้แล้วนะคะ วันนี้ ที่ผ่านมาตอนแดดร้อนนะคะเราก็อยู่กันได้พอมีฝนเวทีเรากลับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมีบท กลอนหนึ่งนะคะเป็นจากพี่เขาชื่อพี่วุฒิชัยเป็นคน TOT เกษียณไปแล้วนะคะ พี่เขาบอกว่า อำนาจเกินก่อใช้ทุจริตเลวทราม เหลี่ยมเล่สร้างแต่พิษ ยอกย้อน การเมืองไม่สำฤทธิ์ผลเพื่อความดี ลบหลู่ทำนำร้อนซ่อนร้ายสามาน เป็นยังไงคะ พี่เขา ลงใน Facebook ไปเห็นเข้าเลยหยิบของพี่เข้ามา วันนี้ ไอ้พวกคนที่กำลัง ต้องการ เขาเรียกว่าสนองตอบความต้องการของตัวเองเอาเปรียบสังคมไม่ให้เกิดความยุติธรรมนำออกมาใช้ ต้องการให้ตนเองเนี่ย สำเร็จหรือว่าทำตามความประสงค์ของตัวเองโดยใช้ลุแก่อำนาจ พี่น้องจะเห็นไหมว่า9 เดือนที่ผ่านมาจากรัฐบาลชุดนี้ของเศรษฐาทวีสิน9 เดือนที่ผ่านมาที่คนชื่อทักษิณเหยียบพื้นแผ่นดินไทยอะไรเกิดขึ้นคะ ความยุติธรรมเนี่ยมองไม่เห็นเลยใช่ไหม ความยุติธรรมมันมืดมิดในแผ่นดินนี้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อเงินมีอำนาจเหนือคุณธรรมจริยธรรมสังคมก็เสื่อมทราม วันนี้ ที่ผ่านมา คุก เป็นยังไงคนชื่อทักษิณก็ไม่รู้จักใช่ไหม เราเองก็ยังไม่รู้เลยว่า ทักษิณเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่า ไปอยู่ชั้น 14 มืดมิดหมดไม่มีใครเลยที่กระบวนการยุติธรรมจะมาบอกเราให้เห็นว่าเป็นโรคอะไร 1 2 3 4 ไม่มี วันนี้ พอหลังจากที่เขาพบ <coughs> พักโทษก็สามารถเดินสายได้ หายหมดทุกโรค พอวันนี้จำเป็นที่จะต้องไปฟังเรื่องพิจารณาเรื่องมาตรา 112 ใช่ไหม โลกมันกลับมาอีกแล้วว่าพี่น้องเอ้ย มันประหลาดจริงๆใช่ไหมคะ มันประหลาดจริงๆว่าไอ้โรคมันกลับมาได้ยังไงอีกนะคะเราอยู่กันที่นี่พี่น้องไม่ต้องใส่แมสเลยใช่ไหมคะเราอยู่กันมาหลายเดือนแล้วไม่เห็นจำเป็นต้อง นะคะไม่มีโควิดไม่มีเพราะพวกเราเป็นคนดีไงแต่คนบางคนเนี่ยมันพยายามจะเอาโรคใส่ตัวเองมันวิปริตไหม วิปริต นะคะ ไม่มีโรคแต่อยากทำให้เกิดโรคเพียงแต่คุณต้องการเอาประโยชน์ใส่ตนเอง พี่น้องเชื่อไหมว่าเดี๋ยวพอวันนี้ผ่านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวออนทัวร์อีกแล้ว แล้วเราดูซิว่าจะไปไหนเขาบอกว่าวันที่19 18ใช่ไหมคะ18จะต้องมาฟัง เดี๋ยวเราดูกันว่า18มันจะเกิดโรคอะไรขึ้นอีก โรคอะไรคะพี่ อ๋อโลหิตลงปอด มันเป็นโรคประหลาดประหลาดมันเกิดโรคมันคิดได้ยังไงนะคนเรานี่มันคิดจริงๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นคนเหล่านี้ ไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อเมืองเลยมาถึงก็จ้องแต่ที่จะเอาเปรียบมาถึงก็จ้องแต่ว่าจะสั่งการวันนี้ข่าวบอกว่าโอ้โหมีรถเข้ารถออกในบ้านเยอะแยะไปหมดบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยขนาดมึงเป็นโรคเอ็นป่วยเอ็นเปื่อยมึงยังไม่เป็นไรโควิดแค่นี้มึงไปไหนไม่ได้เลยเหรอโรคมันเอ็นเปื่อยยังทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า หากคุณแช่งตัวเอง เราไม่ได้แช่งนะคุณแช่งตัวเองเพราะฉะนั้นคุณก็รับผลกรรมไปแล้วกันค่ะ มีสิ่งหนึ่ง ที่เขาบอกว่า วันนี้นะคะ เห็นไหมข่าวเรื่อง สันเขื่อนของ เขมรใช่ไหมคะ คิดว่าพี่น้องที่อยู่นี่ต้องตามข่าว ที่เขมรสร้างสันเขื่อนเข้ามาไม่ทำตามแนวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเดี๋ยวจะลองไปเจรจากับ เขมรแล้วจะดูว่าสามารถเอาอะไรที่ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้มันใช่ไหมพี่น้อง มันบ้าหรือเปล่ามันบ้าหรือเปล่า มันบ้าหรือเปล่าก็ในเมื่อคุณสร้างสันเขื่อนไม่ถูกต้องตามกรรมวิธีตามกระบวนการหรือตามธรรมเนียมปฏิบัติของประเทศ เราคนไทยคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณต้องทำหนังสือทักท้วงใช่ไหม แต่คุณกลับบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปเยือนกัมพูชาแล้วจะดูซิว่าหาอะไรที่จะไปแลกเปลี่ยนบ้างมันบ้าไปแล้ว อยากจะถามท่านนายกเศรษฐาอยากจะถามคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังอยากจะมีคำถามยังไปคนที่ทำตัวเหนือนายกรัฐมนตรีว่า วันนี้คุณคัดเลือกคนที่มาเป็นรัฐมนตรีต่างๆคุณใช้อะไร หลักการคัดเลือกรัฐมนตรี เขามีจริยธรรมอยู่นะคะพี่น้องไปดูเลยหลักจริยธรรมว่ามีอะไรบ้างนะคะในการที่จะมาเป็น รัฐมนตรี แต่เรามองว่าไม่มีเลยเริ่มตั้งแต่ วันนี้นะคะลาออกใช่ไหมฮะท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอันนี้ท่านเป็นคนดีนะท่านปานปี ต่อไปท่านรัฐมนตรีช่วยกฤษณะท่านลาออก แต่มีคนที่อยู่ดีๆต้องพิจารณาว่ามีจริยธรรมและมีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ แต่นายกเศรษฐาและคนที่อยู่เหนือนายกกลับส่งมาเป็นรัฐมนตรีใช่ไม่ใช่ พอมาเป็นรัฐมนตรีปุ๊บมีการทักท้วงอยู่ไม่ได้แล้วต้องเพ่นก่อนแล้วต้องลาออกก่อนแล้วนี่มันที่ล้อเล่นเหรอคะ แผ่นดินไทยประเทศไทยเมืองไทยมันไม่ใช่เป็นบริษัทของคุณ ใช่ไหมคะมันเป็นของเราพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักชาติรักบ้านรักเมืองรักแผ่นดิน ที่นี่ประเทศไทยมันไม่ใช่ที่คุณจะเอาคนของคุณมาบริหารใช่ไหม ถ้าคุณเห็นว่าคุณพิชิตชื่นบาน เอ่ยนามเลยเพราะมันเป็นเรื่องจริงเหมาะที่จะทำประโยชน์ให้กับคุณได้คุณเอาไปอยู่บริษัทคุณใช่ไหม คุณไม่ต้องเอามาเป็นรัฐมนตรี เพราะมันแปดเปื้อนใช่ไหมเรื่องถุงขนมใช่ไม่ใช่ แล้วดูสิ นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินคนที่อยู่เหนือนายกรัฐมนตรีชื่ออะไรพวกเราก็ทราบใช่ไหม ชื่ออะไรคะ อ๋อหน้าเหลี่ยมเหรอมาเมื่อกี้เขาบอกแล้วนะเมื่อกี้เขาบอกว่ามันเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้น เหลี่ยมทั้งตัวเลยเหรอคะ เพราะฉะนั้น คุณอย่ามาดูถูกคนไทยใช่ไม่ใช่ คุณอย่ามาดูถูกคนไทยว่าคุณจะจับใครหรือชี้นิ้วใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้พวกเราไม่ยอมใช่ไหม พวกเราไม่ยอมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราต้องยืนหยัดต่อสู้ เพื่อนำความยุติธรรมมาสู่แผ่นดินไทยให้ได้ นะคะ พี่น้องที่อยู่ตรงนี้เรายืนหยัดกันมาโดยตลอดตั้งแต่อากาศร้อนจนกระทั่งหน้าฝนย่างเข้ามาแล้วเราไม่กลัวใช่ไหม เพราะหัวใจเราใหญ่กว่ากำปั้นใช่ไม่ใช่ เพราะหัวใจเราใหญ่กว่ากำปั้นหัวใจเรามีจุดมุ่งหมายเดียวเพื่อให้ประเทศนี้เกิดความยุติธรรมคนผิดต้องถูกลงโทษ อยากจะบอกว่า รัฐมนตรีที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีเศรษฐาอย่าพายเรือให้โจรนั่งเลย นะคะอย่าพายเรือให้โจรนั่ง ถ้ามารู้ว่ารักชาติรักบ้านรักเมืองรักประชาชนอย่างที่แต่ละคำเวลาสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์ทำอะไรทำเพื่อพี่น้องประชาชนออกมาเถอะออกมานะคะอย่าไปอยู่เลยอย่าไปเป็นเลยรัฐมนตรีนะคะมันไม่มีศักดิ์ไม่มีสีนะคะ นอกเหนือจากนั้น ที่ผ่านมามีข่าวอีก วันนี้ทุเรียนเมืองไทยที่ส่งไปจีนแพ้เวียดนามแล้ว ใช่ไหมคะ แล้วมันบริหารประเทศชาติกันยังไง9 เดือนที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ซอฟต์พาวเวอร์อยู่ที่ไหนขายผ้าขาวม้าเหรอ ผ้าขาวม้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเราทำมาแล้วมันมีคุณประโยชน์ มีองค์กรที่เป็นส่วนของนักธุรกิจเขาไปขายมากมายแล้วนายกรัฐมนตรีคุณไม่ต้องใส่ผ้าขาวม้าแล้วไปเดินโชว์ต่างประเทศหรอก ใช่ไหม ถามว่าคุณไปเนี่ยที่ไปเนี่ยผ้าขาวม้าที่คุณขายเนี่ยมันพอค่าเครื่องบินหรือเปล่า มันพอค่าเครื่องบินไหม คุณ on tour ไปทั่วเลยเนี่ยไปที่บริษัทนั้นบริษัทนี้ทำตัวเป็นเซลแมนเลยมันใช่ไหม คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องไปเจรจากับผู้นำประเทศต่างๆใช่ไหม คุณต้องไปเจรจากับประเทศต่างๆโอเคละคุณไปเจรจาได้ในบางบริษัทแต่ไม่ใช่ในตารางของคุณไปบริษัทนู้นไปบริษัทนี้แล้วบอกว่าจะเอาผ้าขาวม้าไปขายโธ่เอ้ยเศรษฐานะคะคุณคิดได้แค่นี้เองเหรอกลับไปขายบ้านจัดสรรคุณเถอะนะคะกลับไปขายหมู่บ้านดีกว่าอย่ามาบริหารประเทศเลยนะคะ ต่อมานะคะถามว่า9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนอกเหนือจากไปทัวร์ต่างประเทศแล้วมีอะไรที่พี่น้องที่นั่งอยู่นี้ไหนลองบอกซิว่ารัฐบาลชุดนี้ทำเพื่อประเทศชาติประชาชนมีไหมช่วยนึกหน่อย ไม่มีเหรอคะนีรนุชเนี่ยนึกมานานมากแล้วว่ามีไหมช่วยนึกหน่อยเพราะนี่นึกไม่ออก ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วเราจะให้มันบริหารประเทศได้ยังไง เราต้องชักชวนส่งเสียงดังๆให้พี่น้องที่ยังไม่ได้มาเวทีคปท.แห่งนี้ ออกมามาที่นี่มาช่วยกันสื่อสารออกมาออกมาออกมาค่ะส่งเสียงดังๆค่ะ ค่ะเราออกมาช่วยกันถ้าไม่พักค้างอ้างแรมก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เราสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะคะที่นี่ที่แห่งนี้มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นีรนุชมาทุกครั้งต้องมากราบนะคะขอพรท่านกรมหลวงชุมพรทุกครั้งเพราะท่านพระองค์ท่านรักชาติรักบ้านรักเมืองพระองค์ท่านต้องทราบว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเลยใช่ไหม เราเสียสละความสุขส่วนตัวพี่ๆเราอยู่บ้านเรามีที่อยู่เราไม่ต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งใช่ไม่ใช่ เราสามารถที่จะอยู่ที่เย็นๆพี่น้องกองทัพธรรมก็ไปอยู่กับเกษตรทำกันน่ารักทำกันให้มีความสุขแต่เราก็มานี่เพราะเรามีความสุขยิ่งฝ่าอยู่ที่บ้านใช่ไม่ใช่ เรามีความสุข เพราะเราทำเพื่อส่วนรวมเรามีความสุขเพราะเรามองว่าถ้าหากเราไม่ทำแล้วใครจะทำใช่ไหม ถ้าวันนี้เราไม่ทำแล้วใครจะทำบ้านเมืองนี้มันคงที่จะถึง เขาเรียกว่า อยู่ไม่ได้ใช่ไหมลูกหลานเราจะอยู่ยังไงใช่ไหมคะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมา สิ่งต่างๆวันนี้นะคะความจริงเนี่ยมันเปิดเผยทุกอย่างแล้ว เรารอเพียงพี่น้องเราจะมาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว วันนี้เราเชื่อได้เลยว่าพี่น้องทั่วทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี้ยเป็นยังไงรัฐบาลเนี้ยไม่ได้เคยทำเพื่อพี่น้องประชาชน รัฐบาลเนี้ยทำเพื่อคนคนเดียวใช่ไหม ทำเพื่อครอบครัวครอบครัวเดียว ถามว่าที่ผ่านมาเรื่องข้าว เรารู้แล้วใช่ไหมเมื่อก่อนเราพูดกันเรื่องข้าว10 ปีเน่าไม่เน่าวันนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าต้องการฟอกขาวให้คนบางคนเข้าประเทศใช่ไหม ฟอกขาวคนบางคนเข้าประเทศเมื่อยังทำไม่ได้ แอฟริกา โวยวายมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ภูมิธรรมรีบให้คนไปชี้แจงเลยอ้าวไหนคุณบอกว่าที่แรกคุณปากดีล่ะว่าจะไปขายแอฟริกาทำไมตอนนี้คุณบอกว่าไม่ได้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าหลอกลวงไปวันๆอย่าพูดแบบ ขอโทษนะคะถมถุยไปวันๆโดยไม่รับผิดชอบอย่าเลยค่ะนะคะ ต่อมานะคะเขาถามว่า วันนี้ ยังมีอะไรอีกที่ต้องทำมีเรื่องเยอะแยะที่ต้องทำแต่ไม่ทำเมื่อกี้นี้นะคะทางนีรนุชผ่านมาที่กระทรวงการคลังยังมีพี่น้องเราแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะที่ไหนอยู่ที่กระทรวงการคลังตากแดดตากฝนอยู่ริมถนนกันมากมาย อยากจะบอก นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและคณะรัฐมนตรีทั้งหลายแหล่ว่าคุณอย่าไปเลยต่างประเทศคุณไม่ต้องไปขายอะไรหรอกให้เป็นหน้าที่ของ คนอื่นเขานู่น พาคณะรัฐมนตรีไปที่กระทรวงการคลัง ไปดูว่าพี่น้องเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรแล้วไปแก้ไขนะคะอย่าไปที่อื่นนะคะเนี่ยไปเลยกระทรวงการคลังอยู่ใกล้นิดเดียวอดีตตัวเองก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรู้เข้านอกออกในแล้วไปแก้ไขปัญหาเขานะคะอย่ามาอยู่อย่างนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อข่าวที่แล้วนีรนุชพูดถึงเรื่องขสมก.พี่น้องรู้จักขสมก.เนาะรถเมล์นะคะขสมก.ว่าที่ผ่านมา รัฐบาลมีนโยบายเอื้อประโยชน์ให้เอกชน ในบริษัทขนส่งที่วิ่งอยู่ พูดก็ได้ว่าบริษัทสมายบัสนะคะเพราะว่าเราจะเห็นอยู่ที่เป็นของเอกชน วันนี้ นอกเหนือจากจะเอื้อให้เอกชนในการมาเขาเรียกว่าประมูลนะคะ เส้นทาง วันนี้ มันมีการ ขยับขึ้นไปมากกว่านั้น ที่ผ่านมาขสมก.เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพอดี เขาส่งข้อมูลมาให้สดๆร้อนๆเลยนีรนุชก็เลยยังทำไม่ทันยังเป็น short note ที่ตัวขยุกขยุยอยู่นะคะเขาบอกว่าขสมก.เดิมเนี่ยมี269เส้นทางที่วิ่งบริการพี่น้องประชาชนในราคาถูกแล้ววิ่งสม่ำเสมอในการวิ่งนะคะไม่ใช่ว่าจะวิ่งเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนอะไร ต่อมานะคะ มีการยกเลิกนะคะยกเลิกพรบมติครม.พรบ 2526 จากการบริหารจัดการเส้นทางวิ่งในกรุงเทพและเส้นทางต่อเนื่องใกล้เคียงปริมณฑลไปให้กรมการขนส่งทางบกเป็นผู้จัดการเส้นทาง เมื่อกรมการขนส่งทางบกไปเป็นผู้จัดการเส้นทางแล้วเกิดอะไรขึ้น จาก 269 เส้นทางขสมก.ต้องให้กับบริษัทเอกชนพูดง่ายๆก็เลยก็คือสมายบัสเนี่ยแหละ162 เส้นทางเหลือขสมก.ทำแค่107 เส้นทาง โดยข้ออ้างเขาบอกว่า รถของขสมก.เป็นรถเก่า ต้องเอารถที่อายุ งานไม่เกิน2 ปีมาวิ่ง เพราะฉะนั้นขสมก.ก็ต้องเสียเส้นทางไป162 เส้นทางให้กับบริษัทเอกชนเหลือ107 เส้นทางขสมก.ก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณเป็นนโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายของผู้มีอำนาจ แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ ปรากฏว่ามีเอกสารฉบับหนึ่งมาจากกรมการขนส่งทางบก บอกกับขสมก.ว่า ขอโทษนะใช้คำพูดให้มันกระชับนิดว่าเฮ้ยที่เองวิ่งอยู่106เส้นทางเนี่ย บางเส้นทางเนี่ยมันมีรายได้ดี เองเอาไปให้เอกชนวิ่งได้ไหม พี่น้องฟังดีๆนะ คุณเอาไปแล้ว162เส้นทาง107เส้นทางขสมก.วิ่ง เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีใช้บริการสาธารณะ อย่างสะดวกสบายและสม่ำเสมอ กับมีหนังสือบอกว่า107เส้นทางบางเส้นทางที่มันดีเนี่ย คนติดแล้วเนี่ยเก็บเงินได้ดีเอาไปให้เอกชนเขามาวิ่งมันใช่ไหมพี่น้องเอ้ย มันใช่ไหม เลวใช่ไหม เลวชั่วเลยค่ะโอเคนะคะ ว่าไปตามที่ทางคุณพี่ที่อยู่ข้างล่างว่านะคะ ถามว่า ทำไม วันนี้ นโยบายรัฐบาลทำไมวันนี้ข้าราชการอย่างนี้เขาเรียกว่าเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนให้กับเอกชนใช่ไม่ใช่ แทนที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน กับเอื้อประโยชน์ให้เอกชนซึ่งได้ข่าวมาว่าขสมก.สหภาพขสมก.แล้วก็ผู้บริหารก็ไม่ได้ยอมแล้ววันที่เหมือนกับวันที่31นะคะสิ้นเดือนนี้เขาจะมีการไปยื่นหนังสือแล้วก็ขับเคลื่อนแล้วก็เดี๋ยวเลขาคงจะมาบอกว่าทางด้านสหภาพขสมก.ก็ให้สรส.หรือสมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ซึ่งเป็นองค์กรแม่ขับเคลื่อนแล้วเรียกร้องว่า กรมการขนส่งทางบกจะทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วเราอาจจะส่งสัญญาณว่าพี่น้องเรามาร่วมขับเคลื่อนกันอย่าให้ทรัพย์สมบัติและเรื่องของที่เป็นประโยชน์ของประชาชนตกไปอยู่ในมือของกลุ่มทุน ถ้าพี่น้องจะไปลองดูอาจจะไปลองดูก็ได้ว่าเอ๊ะบริษัทเอกชนเนี่ย ใครเป็นเจ้าของ นะคะเราจะยังไม่เฉลยตรงนี้แต่สามารถไปหาดูได้เลยว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าเหลี่ยมแค่นั้นเอง ใช่ค่ะเป็นนักการเมืองบางคนนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอยากจะสื่อสารมายังพี่น้องนะคะทุกท่านที่หวังดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง อยากจะสื่อสารไปให้ทุกคนว่า วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันถูกปู้ยี่ปู้ยำโดยนักการเมือง วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันถูกปู้ยี่ปู้ยำโดย กลุ่มทุนสามาน ทรัพยากรของประเทศเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนและเป็นของพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยใช่ไม่ใช่ คนที่มีอำนาจ คนที่ บริหารประเทศชาติอย่านำทรัพยากรของประเทศชาติที่เป็นของประชาชนคนไทยทุกคน ไปประเคนให้กลุ่มทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นนอกเหนือเราจะทวงคืนความยุติธรรมให้กลับมาแล้ว เราจะตีแผ่ความสามานของคนบางคนที่มันอยู่เหนือนายกรัฐมนตรี คนบางคนครอบครัวบางครอบครัวที่คุณหาเวลาหาเสียงก็บอกว่า พี่น้องเอ้ย เราจะปิดสวิตช์3 ปอมันปิดปอไหนนะพี่น้อง อ๋อ นะคะเพราะฉะนั้นเราจะลดค่าน้ำค่าไฟค่าครองชีพวันนี้เรายังไม่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไม่ใช่ น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นทุกวันขึ้นทุกวัน ไฟฟ้าเราก็เสียแพงแล้วเสร็จแล้วคนที่เป็นจำเลยของสังคมคือใครการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้งที่แท้จริงแล้วเปล่าเลยมันไปอยู่ที่กลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งเพราะว่ารัฐวิสาหกิจเราเนี่ยมันผลิตไฟแค่ 28% เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรานะคะอยากจะตีแผ่สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้รู้ว่า บ้านเมืองนี้มันมีหลายภาคส่วนที่พร้อมที่จะแทะนะคะมันจะกินเนื้อหนังมังสาประเทศชาตินี้จนกระทั่ง พอมาถึงลูกเรากระดูกยังแทบไม่เหลือมันจะป่นเพราะไอ้พวกนี้มันกินซะจนไม่รู้จะกินยังไง มันกินมันกลืนแม้กระทั่งกระดูกป่นเนี่ยมันยังอยากกินเลย นะคะมันจะไม่เหลือไว้ให้คนข้างหลังเลย ถ้ามันเหลือต้องการเหลือไว้ให้คนข้างหลังให้ลูกหลานแล้วมันสำนึก17 ปีที่มันเล่ร่อนมันต้องสำนึกได้แล้วใช่ไม่ใช่ แต่มันไม่เคยสำนึก มันไม่เคยสำนึกเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะเรียนพี่น้องนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะว่า ทุกครั้งที่เรามาเราอยากจะแลกเปลี่ยนนะคะข้อมูลต่างๆในส่วนของเราที่เป็นคนสรส.มีข้อมูลอะไรที่มาแลกเปลี่ยนเราก็แลกเปลี่ยนกัน ในส่วนของภาพกว้างพี่น้องนะคะที่มาขึ้นเวทีต่างๆในสิ่งของสาธารณะก็จะสื่อสารไปแล้ว อยากจะบอกพี่น้องว่า วันนี้ สิ่งที่เราทำเราถือว่าเมื่อก่อนเราบอกว่าเราทำบุญให้ประเทศใช่ไม่ใช่ เราทำบุญให้ประเทศเรารักษาสิ่งที่ถูกต้องให้กับประเทศ ถ้าหากวันนี้พวกเราไม่ยืนหยัดแล้วใครจะยืนหยัดใช่ไม่ใช่ ก่อน นะคะที่จะลงจากเวทีนะคะก็อยากจะสื่อสารนะคะไปยังพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนีรนุชจะพูดทุกครั้งว่ามีแรงช่วยแรงมีเงินช่วยเงินมีทั้งแรงทั้งเงินช่วยทั้งแรงทั้งเงินนะคะ เวทีนี้นะคะต้องการกำลังใจนีนุชมาทุกครั้งนีนุชจะได้รับน้ำดื่มซึ่งเป็นน้ำดื่มจากน้ำใจของพี่น้องทุกคนที่มาสนับสนุนณเวทีแห่งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องเราทุกคนนะคะ และนีรนุช ขอสร้างความมั่นใจกับพี่น้องว่าพี่น้องสรส.นะคะจะทยอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาที่แห่งนี้แม้ว่าเราจะยังไม่ได้พักค้างอ้างแรมด้วยยังมีภารกิจอย่างที่เรียนให้ทราบวันนี้รัฐวิสาหกิจต่างๆกำลังจะถูกกลุ่มทุนสามานโดยใช้ อำนาจผ่านคนที่บริหารประเทศในการที่จะยุบในการที่จะฮุบในการที่จะนำรัฐวิสาหกิจไปเป็นของตนเองไปเป็นของกลุ่มทุนเพราะฉะนั้นด้วยภารกิจของสรส.ที่ต้องปกป้องรัฐวิสาหกิจไทยให้อยู่กับประเทศชาติประชาชนคนไทยเลยยังไม่สามารถที่จะมาพักค้างอ้างแรมได้ แต่เมื่อวันหนึ่งเราสามารถเคลียร์ได้ พวกเรายินดีที่จะมาพักค้างอ้างแรมที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ